สวัสดีครับ มื้อนี้ออนซอนไร่ไผ่แก้วก็สิพาไปเก็บเห็ดระโงกเด้อครับพี่น้อง มื้อเช้านี้ย่างเข้าป่าพ้อเห็ดระโงกหลายหมู่อยู่ครับผม อันนี้มื้อนี้เฮาก็มาพ้อหมู่หนึ่งอยู่ใต้ฮ่มกกกะยอมครับ ดอกกำลังพอดีเลย คือจั่งอันไข่แดงพี่น้อง แนมลงไป สีแดง โอ้ย เหลือง เหลืองงาม เหลืองแบบโดดเด่นเลยนะ แนมเห็นแต่ไกลเลยครับผม ใต้ฮ่มกะยอมเนาะ มันมักออกอยู่นำใต้ฮ่มกะยอม อ่ะ เก็บเมือแกงเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ได้สองดอก สามดอกเนาะ หมู่อื่นก็ได้ดอกบานแหน่พี่น้อง นี่อีกจักหน่อยเดี๋ยวอันพาไปเบิ่งอันอีกหมู่หนึ่ง นี่ หมู่นี่กำลังบานพี่น้อง บาน อันนี้เอาไปปิ้ง ตำแจ่วตำป่นกำลังพอดี คันเอาไปแกงมันเละพี่น้อง เอาไปต้มโดนหลายมันสิกลายเป็นปานข้าวต้มเนาะ อันนี้เฮาก็เอาไปปิ้ง ไฟหอมๆ แล้วก็ตำแจ่วพี่น้อง โอ้ย สุดยอด แซ่บ ไปหาย่างเลาะนำป่าหลังบ้านเฮานี่ล่ะ ป่าละเมาะนี่ มีแนวกินหลาย ทุกฤดูกาล หน้านี้ก็หน้าฝนก็เห็ดออกดี เห็ดปวก เห็ดไค เห็ดหลังแหล่ เห็ดถ่านก็มี นี่มาฮอดมันคูสาพี่น้อง ผักเม็กกำลังป่ง ยอดกำลังพวมพอกินเลยครับ ยอดใส อันนี้ครับ กินแซ่บอยู่กกนี่ ใบมันออกสีขาวๆ พี่น้อง ถ้าต้นใดใบมันออกสีแดงนะ มันสิอันขิวแหน่จักหน่อย แล้วก็ยามกินมันก็สิรสฝาดๆ แต่ว่าต้นนี้โอเค สุดยอด เฮาสิไปกินกับป่นกับแจ่ว กินกับลาบก็แซ่บ เอาไปกินกับหมี่กะทิก็แซ่บนะ หรือว่าจะไปซุปใส่ป่นใส่งาก็ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ก็มาเลาะป่ายามมื้อเช้า ก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยเอาอันบรรยากาศการเก็บของป่าในไฮ่ไผ่แก้วมาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ เอาละ หน้าฝนนี่ โอ้ย ชุ่มชื่นพี่น้อง มีแนวกินหลาย จั่งใดก็พ้อหยังใหม่ๆ ดีๆ ก็สิเอามาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ